คิดอย่างไรกับฟอร์มการเล่นของนิค โวลเทอมาเด้อครับ
เอาตรงๆคือเซอร์ไพรส์มากครับ พอได้เห็นผ่านตามาอยู่บ้าง สมัยแบบอยู่ที่สตุตการ์ดหรืออะไรเงี้ยเนี่ยเป็นเด็กดาวรุ่งที่น่าสนใจเล่นในทีมชาติชุด ยู ยี่สิบเอ็ด มา แต่ไม่คิดว่าพอย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับนิวคาสเซิลแล้วจะติดเครื่องได้เลยทันที สิ่งหนึ่งที่ผมผมรู้สึกชื่นชมก็คือโวลเทอมาเดอร์เป็นนักเตะรูปร่างที่สูงมากๆครับ แต่การจัดระเบียบร่างกายดี บวกกับการเคลื่อนไหวหรือการเข้าใจในการเล่นกับพื้นที่ดีมาก ถ้าถึงตรงนี้เนี่ยยอมรับเลยครับว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์กับผลงานที่โวลเทอมาเดอร์ทำได้ดีเกินคาด ที่เหลือก็แค่การยืนระยะแหละครับ ในการพิสูจน์ตัวเองระยะยาวกับนิวคาสเซิลว่าจะจะสร้าง Impact หรือสร้างความแตกต่างได้มากน้อยแค่ไหน
นิค โวลเทอร์มาเดอร์เนี่ยเป็นศูนย์หน้าที่ตัวใหญ่มาก รูปร่างสูง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแลกกับความรวดเร็วคล่องตัว สปีดต้นสปีดยาวเขาไม่มีให้คุณแน่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีศูนย์หน้าอย่างนิกเนี่ยฟุตบอลคุณต้องเป็นรูปเป็นร่าง มีที่มาที่ไปให้ไปที่ตัวขยับช่องนี้ นิกไปเอาบอลแปะบอลให้เพื่อนทำชิ่ง อาจจะวิ่งทะลุทะลวงได้บ้าง แต่ก็ไม่ใช่จุดเด่น เพราะเขาตัวใหญ่แล้วก็ไม่เร็ว เพราะฉะนั้นฟุตบอลของนิวคาสเซิลก็จะต้องปรับเปลี่ยนพอเป็นนิค โวลเทอร์มาเดอร์เนี่ยมันก็ต้องการตัวที่มาสนับสนุน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนอกจากปีกสองข้างผมเห็นบรูโน่ กิมาไลส์ที่เล่นเป็นตัวเบอร์แปดควบเบอร์สิบแล้วเพื่อมาเล่นหน้าลายมาเล่นร่วมกับนิกให้ไปแล้วเก็บบอลได้คืนมามีตัวมาเล่นด้วย นี่คือสไตล์ของเขา
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วกันครับสำหรับ Footballista ทุกๆคนนะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องราวเหล่านี้คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับฝากช่องทางของเราทุกช่องทางเลยครับ Footballista ครับ